มันหวานมากๆ สวัสดีค่ะน้องดาค่ะวันนี้นะคะน้องดาก็ จะมีของมานำเสนอนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องดาก็ยังไม่รู้นะคะว่าคืออะไรมาจาก พี่เพชรนะคะ เดี๋ยวน้องดาจะมาแนะนำให้นะคะ มาแกะกันเลยค่ะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะจะเป็นอะไรอ่ะ อุ้ยคืออะไรอ่ะ อุ้ย กุ้งนะคะกุ้งอะไรอ่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องดามาแกะเลยแล้วกัน น่ากินมากๆเลยอะค่ะกุ้งแบบสีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบกลิ่นแบบลอยออกมาจากกล่องเลยแบบ วัสดุไม่ดีเกินค่ะ ได้กลิ่นออกมาจากกล่องนะคะ หอมมากๆเลยอะมันคือกุ้งเหยียดนะคะ คุณผู้ชม นี่น่ากินมากเลยอะดูสิคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ งั้นมาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ มาลองชิมกันเลยนะคะอุ้ย โอ้ น่ากินมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ กุ้งเหยียดนี้นะคะ กินได้ทั้งเปลือกทั้งหัวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเลือกกินแบบ แกะเปลือกออกมาก็ได้นะคะ ได้อีกแบบหนึ่งแต่น้องจะกินทั้งหมดเลยดีกว่า มันหวานมากๆเลยค่ะทุกคนมันหวานแล้วก็แบบมันหอมมันกรอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องดาชิมอีกครั้งนึงนะคะเพื่อความแน่ใจค่ะ อร่อยจริงๆนะคะตรงหัวค่ะเหมือนมันมีแบบ มันเยิ้มๆออกมานะคะ แล้วก็แบบความหวานของมันที่คือแบบ ปี๊ดระเบิดแตกได้เลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ แนะนำเลยนะคะเนี่ย ส่วนเนื้อกุ้งนะคะคือสดมากๆเลยนะคะนอดากัดเข้าไปนะคะ คือรู้สึกถึงความนุ่มความสดแบบสดมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้น้องดานะคะ ได้ข่าวมาว่าที่ Shopee นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะ จากกุ้งเนี่ยราคา 250 บาทเหลือ 200 บาทนะคะ โอ้โห ถูกมากๆเลยและแถมกุ้งเนี่ยค่ะ น้ำหนักครึ่งกิโลนะคะ โอ้ไม่ให้คุ้มได้ไงอะคุ้มมากๆเลยนะคะเนี่ยจาก 250 บาทเหลือ 200 บาท และน้ำหนักกุ้งครึ่งกิโล โอ้โห เป็นอะไรที่ต้องแนะนำมากๆเลยนะคะ แถมกุ้งอร่อยด้วยนะคะ อย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวน้องดานะคะ จะแปะลิงก์ Shopee แล้วก็เพจ Facebook นะคะ ไว้ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปซื้อกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้น้องดาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมากๆเลย